จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละคร คุณแม่แก้ขัดและละครหลงเงาจันทร์เป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กุฏทังอัปปติกุชันโต สังคามังเชติ ผู้ไม่โกรธตอบคนโกรธ ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยาก
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ เป็นภาพบรรยากาศเทศกาลวิ่งวัวกระทิงซานเฟอร์มินค่ะ ซึ่งเป็นเทศกาลประจำปีของสเปน จัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรก โดยจะมีฝูงวัวกระทิงถูกปล่อยนะคะ ให้วิ่งไปตามถนนแคบๆ ระยะทาง 875 เมตรค่ะ
ขณะที่มีนักวิ่งจำนวนหลายร้อยคนนะคะ วิ่งล่อนำฝูงกระทิง โดยมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 6 คน ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม สูง
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
สดและซ่าฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่สดและซ่าฟินและเคี้ยวหม่ำและกัดจัดโค้กซีโร่
แรมยอนเมื่อไหร่ต้องจัด คอลเกต Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม
S26 Gold 3 ใหม่ ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอีลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3 และ S26 Gold Pro C
โม ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง 48 ชั่วโมง ด้วย Rejoice 3 in 1
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มีดาลี่มินท์สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม สูง
สวมหมวกกันน็อกทั้งคนขี่คนซ้อนเพื่อความปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากสสส
เข้ามาสู่ช่วงที่ 2 นะครับ เรายังมีความบันเทิงมาให้ชมกันต่อ ไปดูกันเลยครับ วันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ประเพณีทั้งหลายย่อมมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เรามีประเพณีของชาติไทยเป็นสมบัติ เราควรจะยินดีอย่างยิ่ง และช่วยกันส่งเสริมรักษาไว้ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับหลุยเฮสและสกายมาเรีย ในละครชุดคุณแม่แก้ขัด ต่อด้วยละครชุดหลงเงาจันทร์เสนอให้ชมเป็นตอนจบค่ะ